สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล วันนี้ช่องสมาคมชาแนลก็จะมา รีวิวเหรียญที่ทางช่องได้ส่งประเมินราคา และผ่านการประเมินราคาเรียบร้อยแล้ว จึงมาทำคลิปให้ข้อมูลเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับชมกัน เหรียญแรกนะครับ ก็ เป็นเหรียญชนิด1 บาท นะครับ ปีพ.ศ. 2552บล็อกเคลื่อน นะครับ นี่ก็ผ่านการประเมินเรียบร้อยนะครับ เหรียญที่2ชนิด1 บาทปี56พระเศียรขวาง นะครับ เหรียญที่3ก็ชนิด1 บาท ปีพ.ศ. 2529ช่อฟ้ายาว ลำดับที่3ที่4นะครับก็2 บาทสีเงิน ปี50 2 บาทสีทองเหลืองปี51 5 บาท สุพรรณหงส์ปี30 5 บาท ของรัชกาลที่10ปี2563บล็อกเคลื่อน ลักษณะแบบนี้มีราคานะครับ5 บาทของร9ปี46แล้วก็10 บาท ปี34 10 บาทปี34แล้วก็10 บาทปี42 10 บาทปี53 10 บาทเนื้อเกิน เนื้อเกินถ้า มีลักษณะเนื้อเกินใหญ่ๆอย่างนี้นะครับถึงเขารับซื้อ ถ้าเล็กกว่านี้เขาไม่รับซื้อนะครับ แล้วก็เรือ มีเรือนะครับเหรียญมีเรือปี49นะครับ อันนี้เนื้อเกินปี51 10 บาท เนื้อเกินมีเรือ ปี49 แล้วก็ที่ระลึก นะครับที่ระลึก ที่เหรียญที่ระลึกทางร้านเขาไม่รับซื้อมันจะมีอยู่4วาระนะครับซึ่งผมไม่มี นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับ พระเศียรขวาง10 บาทพระเศียรขวางปี 2535 นะครับ พระเศียรขวาง นะครับ สุดท้ายก็ชนิด1 บาทพระเศียรเกินขวาง นะครับ พระเศียรเกินขวาง เกินขวางก็ขึ้นไปอย่างนี้แล้ว นะครับ นี่คือเหรียญที่ผ่านการประเมินราคาจากร้านรับซื้อ นะครับ ร้านอะไร เอ่ยชื่อได้ไหม ก็เอ่ยได้นะครับ เนื่องจากว่า ผมเป็นลูกค้า ซื้อขายกันเป็นประจำ รอบนี้เป็นรอบที่ 7แล้วนะครับ ที่ผมได้ขายเหรียญให้กับทางร้านนี้ก็คือร้านณสรานรม ของสะสม นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้าม อำเภอ พุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หลังจากที่ทำคลิปจบผมก็จะไปส่งเหรียญ จำนวนนี้ทั้งหมด นะครับ ส่วนราคาเหรียญละ ชนิด1 บาทเหรียญละราคาเท่าไหร่อันนี้ก็ บอกไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันต้อง เป็นความ สามารถส่วนบุคคล นะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัว ซึ่ง บางคนก็อาจจะ ประเมิน ราคา คือพูดง่ายๆดวงดีกว่าผมก็อาจจะได้ราคาดีกว่าผม แต่ ไม่แน่เหมือนกัน ดวงร้ายกว่าผมก็จะได้ราคาต่ำกว่าผม อันนี้ก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยในเรื่องของราคาดีกว่านะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเหรียญละกี่บาทยังไงนะครับก็ลอง หาเหรียญตามที่ผมได้ เสนอไปในคลิปนี้ แล้วก็ส่งประเมินราคาดูท่านก็จะรู้เองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้ประโยชน์ได้ข้อมูล นะครับเป็นประโยชน์ที่ดี ในการ สะสมเหรียญและก็หารายได้เสริม ในครอบครัว นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจากกันก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมของเรา แล้วเพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ทางช่องสมาคมชาแนลนำมา รีวิวให้ข้อมูลสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ